สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่องสร้างรายได้จากเกมนะฮะวันนี้ผมมีเทคนิคในการลงซิกโบอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะฮะมานำเสนอชาวช่องสร้างรายได้จากเกมทุกๆท่านนะฮะก่อนจะไปรับชมผมต้องบอกก่อนนะฮะคลิปนี้ผมเอาใจคนทุนน้อยนะฮะเพราะผมเชื่อนะฮะว่าทุกๆคนที่เริ่มต้นในการลงทุนในการพนันออนไลน์เนี่ยแทบจะทุกๆคนจะมีทุนน้อยนะฮะแล้วอยากได้กำไรสูงๆต้องบอกไว้เลยว่าข้อนี้คือข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบของการลงทุนทางเลือกแบบนี้นะฮะทุนน้อยแค่ไหนวันนี้ผมจะลงทุนโชว์เพื่อนๆนะฮะโดยการใช้เทคนิคในซิกโบใช้ทุนแค่
Okay.
หนึ่งพัน บาทเอากำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นพอส่วนเรื่องเทคนิคนะฮะเพื่อนๆหลายท่านคงผ่านหน้าผ่านตากันมาแล้วนะฮะว่าซิกโบมีการลงเล่นแบบหลายอย่างมากนะฮะลงคู่ลงคี่ลงใหญ่ลงเล็กนะฮะวันนี้เราจะมาลงทุนในเล็กใหญ่นะฮะเล็กใหญ่คืออะไรนะฮะลูกเต๋าสามลูกนะฮะรวมกันเป็นสามหน้านะฮะเอามาบวกกันทั้งหมดสามหน้าว่าได้แต้มทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะแต้มตั้งแต่สี่แต้มจนถึงสิบแต้มจะเป็นฝั่งเล็กส่วนฝั่งใหญ่จะเป็นสิบเอ็ดแต้มจนถึงสิบเจ็ดแต้มนะฮะกฎกติกาของมันก็คือเอาลูกเต๋าสามหน้ามาบวกกันว่าได้กี่แต้มนะฮะเทคนิคในการลงทุนซิกโบในเทคนิคนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะเราจะทำการลงสลับฝั่งทั้งหมดนะฮะลงสลับฝั่งในที่นี้ก็คือถ้าเกมนี้ออกเล็กเกมหน้าเราจะแทงใหญ่ ถ้าเกมนี้ออกใหญ่เกมหน้าเราก็จะแทงเล็กนะฮะแทงสลับฝั่งกับเวฟที่ออกเกมก่อนหน้าทั้งหมดนะฮะโดยใช้เทคนิคการทบเงินทบคูณสองไปเรื่อยๆนะฮะโดยใช้ทุนแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเพื่อนท่านใดที่มีทุนน้อยก็สามารถนำเทคนิคนี้เอาไปลงทุนหาผลกำไรได้ต่อวันต่อรอบได้นะฮะเอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะฮะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เข้าใจว่าการลงทุนจริงเป็นแบบไหนเพื่อนๆสามารถรับชมได้สองช่องทางนะฮะก็คือทางช่อง YouTube ช่องสร้างรายได้จากเกมอีกหนึ่งช่องแล้วก็ vk อีกหนึ่งช่องนะฮะสองช่องนั้นจะเป็นการลงแบบปฏิบัติก่อนการลงทุนให้เพื่อนๆไปศึกษาคลิปเต็มก่อนการลงทุนจริงก่อนนะฮะเพราะเพื่อนๆจะได้รู้ว่าข้อเสียคืออะไรข้อดีคืออะไรนะฮะเราจะเปลี่ยนการพนันให้เป็นการลงทุนไปพร้อมๆกันเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมานำเสนอเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ